สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 5ครับวันที่5มิถุนายนเนาะครับเนาะครับเป็นวันพุธครับ ครับทางช่องครับ มีแนวทางนะครับเนาะแนวทางตัวเลขครับเป็นของชุดของลาวพัฒนาแหละครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับชุดนี้เป็นของปู่ขุนครับ ของปู่ขุนพารวยครับ ครับงวดที่แล้ว ของเพิ่นก็ถือว่ามาโอเคเนาะครับเนาะมางามสำหรับเลขปู่ขุนครับ ตัวเลขของเพิ่นก็งามงามครับชุดที่แล้วครับก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่เนาะครับเนาะครับ ผู้เอาไปจับไปบายเบิ่งครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับเพื่อความสนุกสนาน ครับครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางตัวเลขงามๆครับจากช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับกดติดตามไว้ครับ ครับพิมพ์เข้ามาเบิ่งเลยครับครับสำหรับ FC ผู้มาที่หลังเนาะครับเนาะครับพิมพ์ไว้กดติดตามไว้ครับ เพื่อแนวทางมันสิได้ ขึ้นง่ายๆเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ ท่านกดติดตามไว้ก็สิ ทางช่องเชียงยาพาเลาะส่งไปก็สิขึ้นปั๊บโลดครับ ครับสำหรับตัวเลขออกยามได้ขึ้นเห็นยามนั่นครับ ครับสำหรับกดติดตามไปด้วยครับเด้อครับอันนี้เป็นชุดของลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาก็มีจันทร์พุธศุกร์แหละครับ ครับ เอาพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงแหละครับ ครับสำหรับทางช่องก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันแหละครับการพนันก็มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อครับ ครับ นี่เป็นชุดที่แล้วนะครับเด้อวันที่3ครับ งวดวันที่3เนาะครับเนาะบนรางปู่ให้ไป0 1 3 4 5 4 5 7 8กับ9บ่มีเนาะครับเนาะครับเอา มีแค่นี้ครับ สำหรับเลขรูดของปู่ รูดไปที่7กับ4ครับ จับคู่มาเพิ่นจับคู่มา6คู่ครับ มี1 3 1 4 2 0 4 2 7 4 7 5ครับสำหรับเลข3ตัวของเพิ่นก็7 2 0 2 7 4แหละครับ ก็สำหรับจับคู่กับเข้าคู่หนึงครับ เข้ามา13เนาะครับเนาะครับงามๆของเพิ่นครับ ตัวนี้ครับ13ครับ เข้ามาแล้วสำหรับปู เขาเพิ่นว่าสันเขามาเขามาต่องวดไปเลยดิครับของเพิ่นนะครับ พยายามจับไว้เด้อครับเด้อครับสำหรับเลขวินของเพิ่นก็เอาไปวินเบิ่งครับ เพิ่นจับคู่มาให้แค่6คู่ครับ6คู่กับ2หางครับเลข3ตัวเลข4ตัวของเพิ่น2074ครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับ ครับ ครับ ตอนนี้เพิ่นก็ส่งมาแล้วครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับของปู่ขุน ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วครับ ครับ มาเบิ่งเนาะครับเนาะ สุดต่อไปงวดวันที่ 5 แล้วครับ งวดนี้ก็เป็นวันที่ 5 วันที่ 5 มิถุนายนนะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูการทำงานครับ สำหรับทางบ้านเฮาครับ บ้านนอกคอกนาเฮาครับ ครับ ครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ งวดนี้ชุดนี้ เป็นชุดลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา วันที่ 5 มิถุนาแหละครับ วันที่ 5 มิถุนาเนาะครับเนาะ 67 ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับปู่เพิ่นก็ให้มาครับ เป็นเพียงแนวทางปู่ว่าครับ เพื่อเผยแผ่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขปู่กับบนล่าง บนล่าง บนล่างปู่ให้ไปที่ 0 1 2 3 8 8 9 ครับ บ่มีตัวใดแน่ก็จับเบิ่งครับ พิจารณาเบิ่งครับ เพิ่นขาดตกบกพร่องตัวใดแน่ เพิ่นบ่ได้ลงไปก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ รูด ปู่รูดไป รูดไปที่ 9 ครับ 9 กับ 3 เด้อครับเด้อครับ โอ้ จับคู่ ปู่จับคู่มาหลายคู่ตัวคูณ ชุดนี้ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด ปู่ให้มาแปดคู่ครับ ชุดนี้ครับ ปู่ให้มาหลายอยู่ครับ ชุดนี้ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ทั้งหมด ปู่เขียนมาแบบนี้เนาะครับเนาะ เฮาต้องเขียนไปนำเพิ่นครับ เอา เพิ่นให้ไป เพิ่นให้ไปแบบนี้ 8 3 38 38 32 32 18 18 19 เขียนไปตามเพิ่นเด้อครับเด้อนี่ 19 89 89 90 ไปกลับเอาครับ 93 เพิ่นมาแนวทางนี้ครับ ตัวเลขของเพิ่น เพิ่นเขียนมาแบบนี้นะครับเนาะ ในโทรศัพท์ของเพิ่นก็ได้ สามตัวที่นี่ สามตัวของปู่ขุนก็มี 2 293 293 189 ครับ อันนี้สี่ตัวเพิ่นก็มาให้อีกครับ เอาสี่ตัวไปนำเพิ่นว่า 8 9 9 3 ครับ อันนี้เป็นเลขปู่ขุนนะครับเด้อครับ ปู่ขุนพารวยครับ ปู่ขุน ครับ เป็นงวดวันที่ 5 แล้วครับ เอามาเบิ่งตัวกลมปู่ครับ ตัวเลขเพิ่นก็หลายก็จริงครับ เอา สำหรับชุดนี้เป็นลาวพัฒนา งวดวันที่ 5 บนล่างเลขวินของปู่ก็ 0 1 2 3 8 9 ครับ ตัวใดขาดครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ บาง FC บางท่านก็สิฮู้จักเนาะครับเนาะ สำหรับตัวขาดของเพิ่น กลมไปที่ 9 ครับ เด่นไปที่ 9 เด้อครับเด้อครับ เด่นไปที่ 9 ครับ สำหรับเลขสองตัวปู่กลมไปที่ มีสองกลมครับ กลมไปที่ 89 93 ครับ พวกนี้เพิ่นก็ว่ารองล่ะครับ ตัวรองเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขสามตัวปู่กลมไปที่ เลขสามตัวปู่บ่ได้กลมครับ เลขสี่ตัวไปเลยครับ เอา อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อ ปู่ขุนพารวยครับ เอาครับ ตัวเลขงามๆ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ มื้อแลงนี่เนาะครับเนาะ มีเฮเพิ่นว่าปู่ว่าครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อ ผู้ขัดก็ผ่านซะครับ สำหรับตัวเลขครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขงามๆ ครับ มาต้อนมาฝากครับ ครับ กลมเด่นรูดของเพิ่นก็ 9 ล่ะครับ ที่คมเลขจับคู่ของเพิ่นก็89 93เนาะครับเนาะครับเอามีแค่นี้ของปู่ครับสำหรับเลขวินของเพิ่น013 01 012389ครับ ครับ ครับเอา แคปหน้าจอไว้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิลาพี่ลาน้องแล้วครับเนาะครับ ขอให้พี่น้อง FC ครับ โชคดีมีชัยสุผู้สุคนนะครับเด้อครับลำลำรวยๆเฮงๆปังๆครับพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ